สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ VR Story พาทุกคนมาเที่ยวเกาะช้างพาราไดซ์รีสอร์ทแอนด์สปาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม อันดับแรกผมพาไปดูสวนน้ำก่อนเลยครับ สวนน้ำที่นี่คือไฮไลท์เลยครับ เหมาะกับเด็กๆมาก จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมครับผม แต่เป็นเครือเดียวกันนะครับทุกคน ข้ามทางม้าลายมาก็เจอแล้วครับ นั่นแหละครับผมคือสวนน้ำของเกาะช้างพาราไดซ์เดินไปเลยครับผม สวนน้ำจะอยู่ฝั่งภูเขานะครับ นี่ครับ นั่นแหละครับคือฝั่งโรงแรม ฝั่งโรงแรมนี้จะติดชายหาดนะครับ ลงไปเล่นน้ำทะเลได้เลย นี่ครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เข้ามาในสวนน้ำแล้วก็จะเห็นเรือโจรสลัดก่อนเลยนี่มีสไลเดอร์ครับโอ้โหบรรยากาศน่าเล่นมากนี่มีน้ำถังตกลงมาด้วยนั่นน่ะนี่เด็กๆเล่นกันสนุกสนานเลยนะครับ วันที่ผมมาวันนี้คนไม่ค่อยเยอะครับทุกคน ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับนี่มีสไลเดอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ สีส้มน้ำใสสวยงามครับ มุมไกลด้านนู้นคือที่ขายไอติมนะครับ เป็นร้านขายไอติม มีที่นั่งเยอะแยะครับ พอเพียงสำหรับนักท่องเที่ยว นี่คือมุมที่ผมเดินมาเมื่อกี้นี้ครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ฝั่งโรงแรมครับ ตามที่ผมบอกไว้ตอนแรก เป็นไงบ้างครับ น่าเล่นไหมครับสวนน้ำใหญ่ติดภูเขา สวยงามครับ เด็กๆชอบมากเลยครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับ มีสไลเดอร์ แบบกลมแบบหมุน หลายอย่างครับ สนุกครับผม นี่ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยครับทุกคน นี่ครับเป็นไงบ้างครับ น่าเล่นไหมครับสวนน้ำเกาะช้างพาราไดซ์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่สามารถเข้ามาเล่นได้ฟรีนะครับ เปิด 9 โมงเช้าปิด 1 ทุ่มครับ นี่ครับเรือโจรสลัดถ่ายรูปสวยนะครับ ผมถ่ายรูปเก็บไว้หลายรูปเลย นี่ครับหมุนให้ดูนี่โอ้โหห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับ หลังคาสีเขียวนั่นแหละครับผมห้องน้ำสะอาดครับ น้ำใสน่าเล่นครับทุกคน นี่ครับคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมาเล่นกันสนุกสนานครับ ที่นี่เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาพักผ่อนมากนะครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศโดยรอบ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ก็ผมเดินวนมาจะออกไปฝั่งโรงแรมแล้วครับผม ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ ฝั่งโรงแรมจะติดชายทะเลเลยนะครับผม เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันต่อเลยครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรมฝั่งชายหาดแล้วนะครับ นี่คือบริเวณล็อบบี้ครับ ผมมาถึงที่นี่ช่วงบ่ายโมงกว่าๆนะครับ เจ้าที่แจ้งว่าห้องที่ผมจองไว้ยังไม่เสร็จครับผม เพราะฉะนั้นผมจึงพาลูกๆกับคุณแม่ไปเล่นชายทะเลก่อนนะครับ ที่นี่มีสระน้ำด้วยนะครับ นี่สระน้ำครับผม เราเดินตรงไปเลยครับ ชายหาดอยู่แค่นี้เอง ส่วนซ้ายมือผมนี้จะเป็นที่รับประทานข้าวครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะมาทานกันนะครับ ส่วนมองตรงไปเป็นบาร์ข้าวครับ จะเป็นมื้อเย็นของเรา มื้อเย็นนี้ครับผม นี่คือชายหาดครับ นี่คือสระน้ำโอเคนะครับ นี่เดินไปนิดเดียวก็เป็นชายหาดแล้วครับ นี่ครับแม่ลูกกำลังเล่นทรายกันอยู่
ที่ขูดนี่ พ่อเปลี่ยนรองเท้ามาให้ ด้วยได้มาเล่นกันเลย ใช่โห บรรยากาศชายหาดนะครับ สวยอยู่นะแม่ เงียบดีครับวันนี้ เรามาถึงวันที่10 เมษายนนะครับ อ่ะปาไปชิงช้าไปลูกป่ะ ไปวิ่งไปเลย อ่ะไป สูงไหมลูกสูงไปไหม ขึ้นเรียบร้อยแล้วไวมากโอ้โห เป็นไงลูกมึนไหม ครับ ฮะ แกว่งอีกใช่ไหม โอ้โห อ่ะป้าไปหาแม่ก่อนไป เฮ้ยรอพ่อด้วย มาแล้วคุณแม่ น้องเฟรมถึงห้องเราแล้วไหนพาไปดูดิมีอะไรมั่งในห้อง โอ้โห ไหนมีอะไรมั่งคะ อ๋อมีตู้เย็นไหนวันนี้หนูจะนอนตรงไหน
ตอนนี้
อ๋อโอเคลูกเดี๋ยวให้แม่ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะถูกไหนมีอะไรมั่งในนี้มีอะไรโอ้โห มีอะไรมั่ง
อาบน้ำ
โอ้มีอ่างอาบน้ำด้วย
เดี๋ยวดูไปให้ดู
ไหน ชอบไหม
ใหญ่มาก
โอ้โหมีอ่างอาบน้ำด้วยเหรอลูก
ใหญ่มาก
หนูจะเล่นตอนไหน นี่ชักโครกโอเคค่ะ ไปโอ้โหมีที่นั่งเล่นด้วยนี่เฟรมเนี่ย
ไหน
นี่มีที่นอนเล่นด้วย
ที่นอนเล่น
ใช่
มีตู้เซฟด้วย
มีตู้เซฟนะคะไว้ใส่ของมีข้าวครับ
นี้ไว้ทำอะไร
กดรหัสลูก ใส่รหัส
เหมือนรันใส่รหัสไม่เป็นเลย
โอ้โหโอเคโอเค
อันนี้ทำอาหาร
ใช่เอาไว้สั่งอาหารลูก มีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเคอันนี้บรรยากาศห้องนะครับ คุณแม่เราฉีดฆ่าเชื้อเรียบร้อย โอเคนี่เป็นบรรยากาศ กินข้าวตอนกลางคืนนะครับ โอ้แทงแทงแทง
เดี๋ยวจะมีการแสดงคบเพลิงโชว์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับทุกคน
ตื่นเต้นไหม ควงเลยลูกควงเลย โห โหเฟี้ยวเว้ย มาสู้กัน ปิ๊งปิ๊ง โอ้ ตื่นกันแล้วครับแม่ลูกวันนี้เช้าวันที่11วันจันทร์นะครับ ไปกินข้าวกันลูก เอ้ยจึ๊ดโอ้โหโหเดินตามก้อน ไหนดีซ้ายขวา ไปลุย
แม่นางอยู่บนรถมีใช่ไหม
มีอยู่ ซ้ายลูกซ้ายซ้าย ทางนั้นไปทะเล
ไม่
อืม
พอใส่ชุดนะบอกเปลี่ยน
<laughs> เดี๋ยวเราไป กินข้าวกันก่อนนี่เราเดินออกมาทางชายหาดนะครับ เปลี่ยนมุมเดินบ้างโอ้โหนู่นแล้วก็
นี่กำลังดีเลยนะเนี่ย
กำลังดีเลยใช่
ไม่แรงมาก เหมาะกับการเล่น
ไม่มีแดดด้วยนะตอนเช้าอ่ะ ติดกันติดไหม ขอบคุณครับแจกถุงมือคนละอันปลาหนู นี่เป็นขนมปังนะ ปัง นี่เป็นสลัดบาร์ผลไม้ ติ่มซำ ให้ลูกสาวเหรอ <laughs> นี่เป็นก๋วยเตี๋ยว ออมเล็ต ของทอดต่างๆ
กินข้าวอิ่มแล้วมาเล่นน้ำทะเลกันต่อเลยครับ หาดคลองพร้าวนี่น้ำทะเลไม่ลึกนะครับ แล้วก็คลื่นไม่แรง เด็กๆเล่นได้สบายเลยครับผม
ไหนไหนไหน น้องเฟรมเจอหอยเหรอลูก
แต่มันกินได้นะ
หนูนี่มันมาแล้วนี่เร็วอย่าเพิ่งแกล้งเขา มาแล้วมาแล้ว นี่มันแลบลิ้นมาแล้วลูก นี่กระดึบแล้ว นี่มันใช้ลิ้นมันกระดึบลูก ลงมาแล้วลูก บรรยากาศยามเย็นนะครับ ของเกาะช้าง ตอนนี้เวลา 5:30 วันที่11โอ้ย วิ่งขนาดนั้นเลยเหรอลูก โอ้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของพวกเรา และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่องของพวกเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย